ยากทำใจสูญเสียลูกแฝดคนที่สาม คุณพ่อบ๊อบณัฐธีร์โกศลพิสิทธิ์หรือบ๊อบบดินทร์คุณพ่อลูกดกได้ออกมาเผยนาทีบีบหัวใจ หลังต้องสูญเสียลูกแฝดคนที่สามพร้อมเปิดตัวครอบครัวสุดอบอุ่นร่วมกับเฮียงณัฐธีร์ภรรยาและลูกๆสี่คนนำทีมโดยน้องณัชชาน้องพร้อมน้องพุธและน้องเผามาร่วมพูดคุยในรายการคุยแซ่บโชว์ค่ะโดยเล่าถึงเรื่องลูกแฝดว่าตอนแรกที่เราทำอิกซี่ก็ใส่ไข่ไปสองฟองเพราะเราคาดหวังว่าลูกเราจะเกิดปีมังกรปรากฏว่าสองฟองแตกออกเป็นแฝดแท้อย่างละคู่ทีนี้ก็เป็นกระบวนการตามธรรมชาติคือไปไม่รอดในสิบสองสัปดาห์แรกก็เหลือสามเราก็ประคองจนคุณเฮียงคลอดแต่คลอดเร็วมากซึ่งเขาออกมาทีหลังตอนที่เราเสียคนที่สามไปเป็นช่วงเวลาที่ยากที่สุดในชีวิตเพราะเด็กสองคนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะรอดหรือไม่รอดเขาจำเป็นจะต้องได้นมจากแม่เท่านั้นเพราะลำไส้เขายังไม่แข็งแรงด้วยการที่เราคลอดก่อนกำหนดน้ำนมแทบจะไม่มา สองคือความเครียดที่เราเสียอีกคนไปพี่บ๊อบบอกคำเดียวว่าเราไม่มีทางได้เขากลับคืนมาดังนั้นเราจะต้องเดินหน้าเพื่อให้ลูกสองคนนี้รอดช่วงนั้นเราก็จะปั๊มนมไปร้องไห้ไปในช่วงสองปีแรกยังพูดถึงไม่ได้พูดถึงแล้วเราจะร้องไห้เลยที่เราไม่เคยออกมาเล่าเรื่องนี้เพราะมันเป็นเรื่องที่สะเทือนใจเรามาตลอดดังนั้นเราขอให้เราแข็งแรงที่จิตใจก่อนแล้วเราจะเล่าคือเล่าเมื่อไหร่เราก็ร้องไห้เมื่อนั้นทุกวันนี้ก็โอเคแล้วส่วนพี่บ๊อบนั้นอาจจะแตกต่างหน่อยคือความเสียใจผมอาจจะไม่มากเพราะเรารู้สึกว่าถ้าเราจมไปกับความรู้สึกนั้นแล้วใครจะเป็นคนทำให้ทุกคนเดินไปข้างหน้าได้ผมจึงต้องเป็นผู้นำที่จะทำให้ทุกคนมองไปข้างหน้าตอนผมเห็นลูกสองคนนี้ในตู้อบหนึ่งโมเมนต์คือคนหนึ่งได้จากไปแล้วซึ่งผมก็อยู่กับเขาจนวินาทีสุดท้ายก็สวดมนต์ให้เขาส่วนสองคนนี้ยังใส่เครื่องช่วยหายใจพงาบพงาบบนตู้ออกซิเจนใน ไอ ซี ยู คือคนหนึ่งอยู่สามเดือนอีกคนหนึ่งอยู่ห้าเดือนมีค่าใช้จ่ายตอนที่ลูกอยู่ที่โรงพยาบาลประมาณ ห้าถึงหก ล้านบาทครับถามว่าเสียดายเงินไหมเสียดายแต่พอลูกรอดออกมาเราก็โอเคทางทีมงานก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับคุณบ๊อบและครอบครัวด้วยนะคะ